วัยรุ่นอยากกลับใจใส่คาบูหมก <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูธร ก็สำหรับ125บังลมนะครับ น้องก็ซื้อมือสองมา แล้ว วัยรุ่นอยากกลับใจใส่คาบูหมก <laughs> อันนี้มันมาเป็น N Pro นะ แล้วก็น่าจะไล่ไม่ลงหรือว่ายังไง เราลองเขียนดูก่อนว่า N Pro ที่ใส่มามันเป็นอาการไหน ก็อาการประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กล้องใส่คาบูหมก และดูว่าอาการมันจะดีกว่าไหม โอเค go เราก็ทำการถอดชุด N Pro ออก แล้ว ทำอะไรบ้างก็เราเตรียมคอรีดนะครับ คอรีดก็ เจีย แยงเข้าไปนะครับ ข้างล่างก็ให้เท่ากับฝาสูบที่เขาทำมา ข้างบนก็ เท่ากับตัวคาบูนะครับ ทีนี้ เรามาใส่พร้อมๆกัน อันนี้นะครับก็วัดจากฝาที่เขาทำมา แล้วก็อันนี้เท่ากับ ตัว ปากคาบู นี่เราก็ต้องใส่รีดไปก่อนครับ ข้างล่างก็ทากาวได้ ข้างบนต้องมีไฟเบอร์นะครับ เพื่อความร้อนไปโดนคาบู แล้วตัวกรองอากาศก็ใส่ เบิกกรองใหม่มาใส่นะครับ แล้ว <coughs> เหมือนที่เคยบอกคลิปก่อนนะครับ ก็เอาเขาเรียกอะไรนะ เอาไอ ตัวกระดาษอะกระดาษของไส้กรองออก นะครับ กระดาษของไส้กรองออก ใส่คอเข้าไปก่อน ก็พวกนี้ก็ดูให้ดีนะครับว่า เรื่อง ระหว่างแต่ละจุดอย่าให้มีรอยรั่วนะครับ เดี๋ยวมันจะรวน เหมือนกับลูกก่อนที่ส่งมาให้เช็ค ส่วนตัวคาบูเดี๋ยวเราจะ ใช้นมหนูที่ติดคาบูมาก่อน รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ 90 ก็ตัวนี้ตัว เปิดก๊อกน้ำมัน แล้วก็ใส่ไปเลย สำหรับลูกเร่ง 28 นี้มันใช้นมหนูกับ 125 โนวาเทน่าดีม ได้ส่วนลูกเร่ง นะครับสายเร่ง ก็มี นะครับบางคนถามว่า สายมันยาวไปไหมอะไรไหม เราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นหัว ซี่ลวด นะครับหัวซี่ลวด รองไว้ปุ๊บ อันนี้แบบง่ายๆก่อนถ้าใครที่มีแบบดีกว่านี้ก็ลองหาบูทหาอะไรดู มันจะใช้กับสายเร่งเดิมได้ ส่วนนะครับส่วนฝั่ง <coughs> นี้มีโอริงอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทากาวก็ได้ ก็ตัว กรองอากาศก็ใส่กับของเดิม125ได้เลยคอยาง แล้วก็ทำการใส่น็อตเข้าไป อันนี้ใส่ซอกใส่กรองเหมือนเดิม ครับเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้ยังเป็นนมหนูติดคาบูมานะครับ ลองติดเครื่องกันดูก่อนว่ามันจะได้ไม่ได้อย่างไร เดี๋ยวก็อาจจะเพิ่มรถอีกทีนึง ซึ่งก็ใส่ไม่ยากนะครับ โอเคใส่สายน้ำมันเรียบร้อย ใส่กรองแต่ไม่รู้ว่า มันจะ นมหนูเดิมๆผมว่ามันจะได้ไหมเดี๋ยวเราลองติดเครื่องดูก่อนไอ้นมหนู หนาบางยังไงเดี๋ยวค่อยไล่กันอีกทีหนึ่งเอาที่ติดเครื่องก่อนนะมันติดง่ายไหมเดินเบาได้ไหม one two three <laughs> อย่างแรกก็คือเดินเบาได้นะ อย่างแรกคือ เดินเบานิ่งแต่ว่า มันจะขี่ได้ไหมเดี๋ยวต้องลองดูนะ วัยรุ่น <laughs> อันนี้นะครับ ไม่ได้ ไล่นมหนูทีนะ ก็คือติดเครื่องแล้ว จูนนิดหน่อยนะครับก็ วิ่งได้ระดับหนึ่งเห็นไหมกับตอนแรกที่เป็นคาบูเอ็นโปรบิดไม่ได้เลย แนะนำเลยก่อนที่จะเพิ่มนมหนูน้ำมัน ใส่นมหนูเดิมนมหนูที่ติดไปกับคาบูลองวิ่งดูก่อนนะครับเพราะบางคันอ่ะนมหนูเดิมก็วิ่งได้เลย นะทีนี้ อย่าไปเพิ่มก่อน ใช้ของเดิมลองติดเครื่องขี่ดูก่อน ครับก็แบบ ง่ายๆนะครับ สไตล์ภูธร เอามาเป็นทริคเล็กๆสำหรับคนที่สั่งคาบูไป โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ